ลุงทำง่ายนั่งทำง่ายได้
ถ่ายอยู่บ่จ้า
ไม่เต็ม
เจ้าก็แอบถ่ายถอยหลังให้ได้ยายเด้อ
เต็มแล้ว
สั่งเข้ามาที่นี้นะคะนะคะ
บ่เว้าบ่จา
นะคะ นะคะที่เจ้าคือเป็นโกโก้สองหนึ่ง
นี่ถ่ายแล้ว
สูตรเพื่อสุขภาพนะคะราคาไม่แพงค่ะ หนึ่งกล่องมีสิบซองนะคะกล่องหนึ่งราคาแค่สามร้อยเก้าสิบสองเท่านั้นนะคะฝาก
ปรับทัศนคติแล้ว มีปรับทัศนคติใช่ไหม
ช่องแม่ดาแฟมิลี่ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
อ่านคำตอบ
ถ้ามันที่มันที่มันที่
ตามทนายเลย
ทำแบบนี้ ทำนี้
เออ เก้านาที เก็บไว้ไม่แล้วจะก่อน ตั้งเลย เอารถเมล์ไปยังไง
จะยิ่งกับเกี่ยวมา เกี่ยวมากินหน้าหนาวน่าจะอร่อย มันอร่อยนะ ไม่ต้องต้ม
หาเดี๋ยวตู้เย็น
ลวกมานี่
บอกเงินเจ้าแล้วแล้ว
อร่อย
เอาลงมาจากบ้าน
อืม
เมื่อ เกิดเพื่อนแล้ว
อืมอืม
ตอนต่อ
เกินลวกน้ำออกมานี่
เอาไว้ที่ไหน มันเอาเอาข้างเอาแบกลงเลย มือสองมือ เท่ เด้อ ชีวิตกับบัตร ไป จอดรถเพื่อน รถรถรถ
ลืมผัดไทยข้าวหมอเขาดัน
อืม
ไม่ออก
นี่
แบบมันเหงามันย้อมสีครับ
มีพื้นที่จอดอยู่แล้วแปดสี่แมน
ไว้เหมือนสีนั่น
ถ้าจอดรถ
ยังไม่มึง
คนอยู่ใช้จอดมองหันโลด
ชอบเนาะ
อยู่นี่นะครับ
ภูผาชัย
ตั้งชื่อ
คิด
ยังมีเรื่องอยู่
นี่ก็ได้ครับ จ่ายเงินป่ะครับ โอ้ พี่ชัย
ครับ
ของเจ้าเนี่ยค่า ค่าปลายทาง สามพันนะมาให้จ่ายผมเด้อ ผมจ่ายไปแล้วเมื่อกี้นี่
เอาผม
ไม่ได้จ่าย
ผมไม่ได้สั่ง
ไม่ได้จ่าย
สามพันกีบอ่ะ
แต่ของแม่ชัยนั่นแหละ
ลุงจิมอำ
ว่างอย่าหักเลย
ลุงจิมอ
เฮ้ยแอน มีจดหมายมีซองมาหาเจ้าเลยเร็ว อ้าวคือว่าผู้ผาชัยผมไปเป็นแอนแฟมิลี่
ำเออ
พี่บอก ผู้ผาชัยเนาะ
อืม
เออเขาบอกว่าภูผาชัย
เออเมื่อกี้เขาถามหาพี่ชัย
เป็นแอน
แต่แต่กล่องของเป็นของพี่แอน เอาแล้วนะฮะ
ทุเรียนเว้ย
ฮะ
เฮ้ยทุเรียน
อ้าว เกิดอะไรขึ้นนะมีอะไรมาส่งนะ
ต้นไม้มงคล
อืมต้นไม้มงคลด้วย
ต้นไม้อยู่หน้าทำไม
ต้นไม้ ต้นไม้
ต้นไม้อยู่ในกล่อง
นี่ไงก็เขียนว่าต้นไม้นี่
นี่นะฮะมีของมาส่งพี่แอนนะ เอฟ ซี
ส่งต้นไม้
มาดูกันต่อนะ ตอนนี้โอ้โหเชื่อม จะเสร็จแล้วนะครับ ฝั่งเดียวนะสองเส้น
หาภูผาชัยเลยหน้ากล่องเป็นทุเรียน
ฮะ
งงเลย
ไปเชื่อมไม่นั้น
นี่ไงกรุณาส่งที่แอนแฟมิลี่ทำไมเขาเรียกภูผา
ในห้องนี้
อ๋อแสดงว่าเขาเรียกไทยส่งบ่อยไง
อยู่เนี่ย
เดี๋ยวไปแกะดูก่อนว่าเดี๋ยวจะเอาไป
ไปเอาถุงมือหนังไปนะ เอฟ ซี ก็ขออนุญาตจบคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
นี่หนูโยนไปไม่กินเลยป่า
ด้านหนึ่ง ตอนนี้เชื่อม
เจ้า เจ้าว่าเจ้าว่าค่อยจะง้อเจ้าหมอ ฮะ ยาย เจ้าเห็นไหมนี่แถวค่อยมาแล้วนี่เออ
นั่นเด็ดสวยอยู่ข้างล่างอะเด้อ
โชควาสนาดีดี ทั้งกับเขาไทยกับเขาลาวเลยมีตำกัน
คนนึกว่ามันจะกินด้วยไปให้ป้า
ล่าสุดตอนนี้ก็เสร็จไปฝั่งหนึ่งนะครับ เหลืออีกด้านหนึ่งสองเส้นนะครับ
อยู่ไหน
นี่
เจ้าดูเลยเจ้าดูเลย
โอ้โห
เฮ้ยอะไร
หลุดมือหลุดมือใช่ไหมฮะลุงโอ้โห
เอาไว้ใต้
หลุดมือหลุดมือ
เห็นอยู่ตั้งนานแล้ว
ต้มพักเลย
คือหมูดิ
แกงไก่ใส่ฟัก ไก่บ้าน
แกงอีสานไม่ไม่ถินก็ไม่ได้
ไม่ถิน ถินซื้อไก่บ้านเด้อ แรก
สิเอาจักตัว
สองตัวสองตัว
ตัวต้มหม้อนี้เลย
ตัวตัวละเก้าขีดพอแล้ว
โอ้ก็ตาเขียนไม่ได้แล้วเนาะอำเภอบ่ได้สั่งเนาะไปกับเขาเฮ็ดให้แล้ว
เอา ถ้าไม่ถ้าเลยโลก็ไม่เอา ซื้อ
ก็เอานี่นองนึง นี่นองนึง ไม่ถิน เจ้าก็ไป ไปหาช่างไอ้ที่เขาตัดตัดแล้ว
ใช่แล้วเนาะแล้วก็เลือกเลือกเอาเนาะ
บัตรเลยก็ได้แล้ว
อ่ะ
เหล็กเหล็กเขี้ยวข้างล่างนี่
ช่วยลุงจับเด็กนะ เอฟ ซี
จับเอานะลุง
เอามาพี่มาใกล้ๆพี่ มันหย่อนกลางหน่อยวางลูกนั่นแหละ นั่นแหละ
ในการ แก้วเลยลุงบอก
ได้
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับไปที่ซ้อนแฟมิลี่ครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ